อืม
อันนี้อ่าคำถามนิดนึงนะครับ
โอ้ยมีคำถามมาอีกเพียบเลยนะคะคนนี้ก็บอกว่าเป็นคุณแม่
อ่าพี่เล็กครับ อ่า
มีลูกชายอายุห้าขวบ แต่ว่าเริ่มสังเกตว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่ต่างจากพี่ชาย
ครับ
คือพี่ชายอายุหกขวบ คือลูกคนนี้เนี่ยจะดูอ่อนหวานชอบทำเสียงเล็กเสียงน้อย
เออ
ไม่ชอบอะไรที่มันรุนแรงบางทีเพื่อนบ้านก็ล้อ
อืม
ลูกเป็นตุ๊ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ คุณแม่ก็เลยเริ่มกังวลว่า
ใช่
จะเป็นไปได้ไหมที่ลูกเราจะเป็น แล้วคนที่เป็นคุณแม่คนอื่นเขาเนี่ย ถ้ามีลูกเป็นเนี่ยเขาทำใจยังไงกันบ้าง หรือว่าลูกเขาเนี่ยโตขึ้นจะยังไงที่จะให้เป็นแมนกว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
อืมจริงๆแล้วห้าขวบนี่ก็แบบว่ายังไม่เฉยฉายรัศมีนะคะ
ยังใช่ไหมคะ
ยังไม่ออกนะ
ยังเหรอ
อืม
คะ
แล้วแล้วประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
อืม
คุณแม่นี่ไปจกจริตเกินไปหรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะไป
อืม
เออเออเออ
เด็กก็อาจจะแบบว่าเป็นคนแบบว่าอ่อนน้อมหรือว่าเป็นคนอ่อนโยนด้วยบุคลิกของ
อื
อ๋
เขา
ม
อคือเด็กบางคนอาจจะไม่ได้แบบรถเล่นรถโผนอะไรแบบปีนต้นไม้อะไรแบบ
อาจจะด้วย เอ่อ อาจจะด้วยเพื่อนบ้านทักบ่อย
เพื่อนบ้านทักคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าจิตแบบ
อืมทัก เอ้ยลูกเป็นตุ๊ดหรือเปล่าคุณแม่ก็เลยเริ่มที่จะแบบอ่าจิตตกนิดนึง
ตกนิดนึงอะไรเงี้ย เออจิตตกนิดนึง
คุณแม่ก็บอกเลยบอกว่าเอาลูกผู้หญิงของมันนะเอามาให้ลูกชายของดิฉันลองดูก่อนแล้วกันนะคะ
ห้าขวบนะคะคุณหมอ
เอ๊ะห้าขวบนะคุณหมอ
อ๋อเหรอคะ
ห้าขวบ
ห้าขวบเหรอฮะ
คุณหมอลืม คุณหมอลืมหรือเปล่าห้าขวบนะ
ค่ะก็คือบอกคุณแม่ว่ายังไม่ต้องกังวลใจ
อ่
ยังไม่
ใช่ไหม
าโอเคโอเค
ต้องกังวลใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กก็บุคลิกแตกต่างกัน
อ่ะ อื
นะคะ
อืม
ม
ซึ่งดิฉันได้เจอมาแล้วค่ะเด็กเก้งเด็กกวางเนี่ยเยอะแยะ นะคะแล้วคุณแม่หลายคนก็พยายามจะแบบไปยัดเยียดกิจกรรมแบบ
แมนแมนนะ
พูด แมนๆให้เด็ก
เออ
แล้วเด็กก็แบบว่าไปเล่นแล้วก็เด็กก็ไม่ชอบทำให้เด็กเขาเกลียดไปมากขึ้นกว่านั้น
อืม
แล้วยิ่งแอนตี้ใหญ่เลยใช่ไหม
อีก ใช่ถูกต้อง
เกลียดเสียงสูงมากคุณหมอเสียงสูง
แล้วก็ อย่างอย่างเช่นจะไปเล่นกีฬา
ครับ อ่าฮะ
คุณแม่พยายามที่แบบว่าลูกไปเล่นกีฬาชกมวยบ้างเตะบอลบ้างเดี๋ยวยิ่งไปเจอเด็กผู้ชายรังแกนี่เขาจะยิ่งเกลียดผู้ชายเขาอยากไปใหญ่เลยค่ะ
ครับ อ๋อเออ
ว้ายคุณหมอ
เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะเกลียดผู้ชายเหรอ จะจะชอบหรือเปล่า
เกลียดการเป็นผู้ชาย
เกลียดการเป็นผู้ชาย
เกลียดการเป็นผู้ชายคุณหมอต้องพูดให้จบแหม
อืม แต่ว่าใจก็ยังรักผู้ชายนะ
ในรักผู้ชายเออมันก็อาจจะจะจะมีการต่อ
อ่า
เห็นไหมคะมันเป็นดาบสองคม
ต้านนะครับ
อืมเพราะ
ค่ะ
เออ
ฉะนั้นทุกอย่างต้อง balance กันดีๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คุณแม่อย่าไปตกจริตนะคะยังมีเวลาอีกนานค่ะอย่างน้อยอีกสิบปีนะคะ
จะเริ่มดูออกสักประมาณเท่าไหร่คะ
เออ ครับ
โอ้พอเข้ามหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มต้องไปสังเกตดูว่ามีแป้งพับอยู่ในห้องหรือเปล่านะคะ
เออน่าคิด
เขาเรียกอะไรนะเด็กเด็กนักเรียนผู้ชายที่เป็น
หรือ
หัวอะไรนะอ๋อ
เออ
หัวโปกนะคะ
อ๋อ
เล็กเล็กมันช่องเอาดูเข้าใจนะเข้าใจนะ
เริ่ม ใช่ไหมเคยเคยได้ยินเคยได้ยิน
เขาเรียกว่าหัวโปกนะคะ
ใช่ไหมคะ
คุณหมอเรียกเคสนี้ว่าเป็นเด็กหัวโปกกะโหลกไขว้ค่ะ
กระโหลกควายด้วย
ก็
กะโหลก
เหรอ
เลยบอกว่า
ไขว้ด้วยค่ะ
อันตรายไงอันตรายอันตรายเออ
อืมเป็นเด็กอันตราย อัน
อืม
แรงๆกันนิดนึง
นี้นี่คือเราจะรู้เลยใช่ไหมคะ
เออเออ
อ่า
จะรู้เลย
ว่าอ่านี้เริ่มไปแล้ว
ประมาณประมาณขึ้นมหนึ่งนี่แหละค่ะ
จะเริ่มฉาย
แต่ถ้าเกิดว่าลูกจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็ต้องปล่อยค่ะคุณแม่
เออ
อืม
ก็ต้องแบบว่ายอมรับนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ก็อาจจะต้องแบบว่าอ่า ให้ให้เขาให้เขาแบบว่าซึมซับเรื่องราวสิ่งที่เขาอยากเป็น
อื ม
ดีกว่าจะไปขัดแย้งนะคะเพราะว่า
อืม
อ่ะ
คุณแม่เองเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็ลืมเก็บลิปสตงลิปสติกบ้าง บางทีก็ลืมเก็บชุดนอนนะคะหลังจากแล้วก็คุณแม่ก็ออกไปทำงานลูกใส่ชุดนอนแม่อยู่ที่บ้านแม่น่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ทาลิปสติก
ทาลิปสวยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่าไปโทษลูกนะคะ
ใส่ส้นสูงคุณแม่
เออ
ถูก
เดิน
ก็
ต้องค่ะ
เดินแบบอยู่นะ
คือเราจะบอกว่ามันก็สภาพแวดล้อมอ่ะ
เหมือนคุณเหมือนคุณหมอตอนเด็กๆนี่แหละค่ะใส่ส้นสูงตลอดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ของคุณคุณหมอชอบใส่ส้นสูงคุณแม่นะคะ
ใส่ส้นสูงคุณแม่ค่ะ
แล้วเป็นไงครับการทรงตัวคล่องแคล่วว่องไวดี
โอ้มันเป็นพรสวรรค์ค่ะ
เออ
อืม
แต่ตรงนี้ก็คืออาจจะแบบเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าต้องต้องต้องปรับด้วยอ่ะคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ ก็คือ คุณแม่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงคือจะหายไหมคะคุณหมอมีคนสงสัย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง มีหายฉีดยาแล้วหายไหมอย่างงี้
แบบเอ่อโตขึ้นอะไรเงี้ยโตกว่า
โตขึ้นอะไรเงี้ย
ช่วงสิบห้าสิบหกแล้วเนี่ย
มีมีค่ะมีคุณหมอเคยเจอเคสนะคะคุณแม่โทรมาปรึกษาแบบนี้แหละค่ะว่าจะหายไหมนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับเอ่อเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าเด็ก
อ่ะ อื
อืม
ม
ถ้าเด็กไปเจอแบบว่ากลุ่มตุ๊ดแต๋วที่โรงเรียนรวมกลุ่มกันได้สี่ห้าคน จบค่ะ
ดีกรีจะแรงขึ้น
จะดีจะแรงขึ้นแล้วก็เด็ก
แรงเลย
อ๋อ
เข้า
ก็จะค้นหาตัวตนของตัวเองเจออันนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาพาไปนะคะ
กลุ่มเลย
คุณแม่ทำบุญเยอะๆเออ
อืม คุณแม่พาลูกไปทำบุญใช่ไหม
เออทำไมทำพาลูกทำบุญนะฮะอ่าโอเคอันนี้ในส่วนของมุมของเราเราคุยกันมุมชายเนี่ยเยอะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
หามุมผู้หญิงบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
มีคนบอกว่ามีผู้หญิงมาชอบ
อืม
ทำดีกับเราสารพัดเลย
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นก็เป็นอาจจะเป็นเป็นเป็นเกย์
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเราชอบเราชอบ
ค่ะ
เขาก็พอควรนะเพราะเขานิสัยดีมากแต่ใจไม่รักเขาแบบแฟน
ค่ะ อืม
เราจะแสดงออกให้เขารู้อย่างไรโดยไม่กระทบความเป็นเพื่อน
พาไปเที่ยวเผับผับเทคสิคะ
อืม
ทำไมอะครับ
ค่ะ
มันมืดๆแล้วก็เสร็จแล้วเราก็กินเหล้าบ้างอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ออกสเต็ปสาวบ้างค่ะแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
อ๋อเออเออเออ
ให้มันจบจบไปค่ะเหมือนเพื่อนของดิฉันนะคะก็เ
แสดงออกให้รู้
ทำไมอะ
คยทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เลย เหรอคะ
มีหญิงมาหลีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พาหญิงไปเที่ยวเลย
เออ
เพราะว่ากลางวันนี้เราอาจจะแบบว่าเอ่อไม่สามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนเราอาจจะ
อืม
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 อายแสงสว่างอะไรก็ตามแต่พาเข้า
กลัว
ค่ะ
ที่มืดมืด
แสง
อื
เออเออเออ
ม
พาเข้าที่มืดมืดแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแดนซ์กัน
เออ โอ้
เราก็ออกสเต็ปไปเลยจ้ะสเต็ปสาวแตกไปเลย
อืม
จะได้
อืม
แล้วจุดจุดนี้
จะได้มีความชัดเจนไง
จะได้จบจบไปแล้วก็บอกว่าตกลงเป็นเพื่อนสาวกันเถอะ
อืม
เออ
ผู้หญิงเขาก็จะได้ทำใจแล้วก็จะได้รับรู้ความเป็นจริงอืมว่าอย่าคิดเกินเลยไปกว่านี้
ได้ เออก็ได้ได้ ได้ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกคนนึง
อืมได้เพื่อนสาวเพื่อนใหม่มีอะไรก็จะปรึกษากันได้นะคะ
นะครับในชีวิต อ่า
ออกส
ถูก
สสเต็ปสาวไปเลยค่ะ
ค่ะ
เอาให้เต็มเหนียว
จะให้ชัดเจนเลยนะคะอืม
อ่าชัดเจนก็คือเป็นอย่างน้อยก็ลดลดลดความกดดันอะลดความเครียดอะคือจะแอปเดี๋ยวนี้แอปแอปเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่าไปอะไรกัน
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องระวังนะคะเดี๋ยวนี้ชะนีบางตัวก็แรงนะคะ
มากเลย ทำไมอะ ทำไมครับ
ไงคะ
สเต็ปสาวออกปั๊บยังไม่ยอมปล่อยค่ะ
ยังอยากจะลองอยู่
ยังอยากจะลองอยู่
เหรอ โอ้
มีผู้หญิง
อืม
โห
บางคนนะคะเออเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ อ๋อคือก็จะจะชอบเออ
แล้วแล้วจะไม่ไม่ยอมให้ลองบ้างเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เปิดใจให้ลองบ้างเหรอ
ไม่ไม่ไม่อ่าไม่เปิดใจให้ลองบ้างเหรอ
สักหน่อยนะลองสักหน่อยนะ
ไม่ไม่ควรนะคะ
<laughs> ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวจะไปชอบผู้หญิงซะแล้วจะเปลี่ยน
ไม่ควร
เออ
พฤติกรรมเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าเก้งหายากนะคะเราควรอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเอาไว้ค่ะเป็นสัตว์
อืม อ๋อ
เอ๊ะ
ป่าคุ้มครอง
อืมอุ้ยไม่ใช่
เออ ไม่ควรถูกละเมิด
ก็ก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้ว่าถ้าหากว่าไปเผลอมีสัมพันธ์กับผู้หญิงแล้วเนี่ยมันเป็นการให้ความหวังกับเขา
เออ ครับ อืม ใช่
ไปโดยปริยายใช่ไหมคะแล้วก็พอตอนหลังเนี่ยตัวเองก็คือด้วยความรสนิยมและความชอบเนี่ยชอบคนเพศเดียวกันไงเดี๋ยวจะไปทำผู้หญิงเขาชอกช้ำซะเปล่าๆใช่ไหม
ครับ อืม เออ เออนะครับ
ก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
อืมเพราะฉะนั้นก็ควรจะนะขีดเส้นไว้แค่นี้เลย
ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรก
นะคะก็
อ่ะอีกมันมีคนถามเรามาครับว่า ทอมดี้และเลสเบี้ยนนี่มีความแตกต่างกันบ้างครับ
เออมาแนวทอมดี้กันบ้างมีคนก็สงสัยเหมือนกัน
เออมาแนวทอมดี้บ้าง
ทอมดี้กับเลสเบี้ยนเหรอคะ
แตกต่างกันอย่างไรอะค่ะ
อ่าต่างกันยังไง
ทอมดี้กับเลสเบี้ยนโอ้ตายแล้ว เพิ่นไม่ค่อยใส่ไม่ไม่ค่อยสันไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ เดี๋ยวต้องต้องต้องถามต้อง
ผู้ช่วยคุณหมอ
อ๋อ
ต้องต้องถามผู้ช่วยคุณหมอ
ผู้ช่วยหมอผู้ช่วย
คุณ
เชิญค่ะผู้ช่วยคุณหมอ
ผู้ช่วยหน่อยนะ
คุณคุณ คุณอันนี้พาพาเพื่อนมาแล้วครับเป็นคุณหมอเหมือนกันแต่ไม่กล้าออก
หมอชื่ออะไร
คุณหมอชื่อรุกเยี่ยมค่ะ คุณหมอรุกเยี่ยมค่ะ
ฉันกดไลค์ก่อนชื่อวิทยากรวันนี้
ทั้งสองท่านเลยนะชื่อ
รับเลือดและรุกเยี่ยมอ่า
ค่ะอ๋อเขากระซิบมาว่าถ้าเป็นเลสเบี้ยนนี่คือ
เอ่อ
คือคนที่รักคนที่รักเพศเดียวกัน
เป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงด้วยกัน
รับเพศเดียวกัน
ผู้ชายก็เหมือนกันเขาเรียกรวมว่าเลสเบี้ยน
อ๋อผู้ชายผู้ชาย
เหรอ
อ่าเขาเรียกเขาเรียก
รักผู้ชายก็เรียกเลสเบี้ยนเหมือนกัน
เล่นเลสด้วยเหรอเออเราเพิ่งรู้เออเออ
เรียกรวมกัน
อืม
โอเคโอเค
ก็คือรักเพศเดียวกัน
คนที่คนที่รักเพศ
โดยที่ตัวเขาเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นกระเทยใช่ไหมคะ
คือคืออาจจะยังไม่มาถึงฝั่งเกย์กับฝั่งแบบเลสเบี้ยน
ก็คือเป็นชายแท้หญิงแท้นี่แหละ
ใช่
เพียงแต่ว่าชอบที่จะมีสัมพันธ์กับคนเพศเดียวกัน
ชอบภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือแต่ว่าตัวทั้งทั้งตัวทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงก็ยังก็ยังเป็นคงเป็นเป็น
ค่ะ
เบี้ยนนี่คือจะเรียกทั้งพี่ผู้ชายรักผู้ชายแล้ว
แบบนั้นอยู่ อืม
ก็เรียกเลสเบี้ยน
ก็ผู้หญิงรักผู้หญิงนั่นคือเรียกเลส
อ๋อเลสเบี้ยน
อ๋อ
เบี้ยน
ทั้งสองอย่าง
คำรวม
อื
อื
เออเออ
มเห็นไหมคะคุณหมอลุกเยี่ยมของดิฉัน
ม
เก่งมากค่ะดิฉันเอามาเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ
เก่งมากโอเค
ค่ะ
อ่ะคำถามจากผู้หญิงครับบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่คนเป็นไปได้ไหมที่คนที่เป็นชายรักชายจะเปลี่ยนพฤติกรรมมารักผู้หญิงโดยที่ไม่กลับไปรักผู้ชายอีกเลย
โอ
อืมเป็นไป้ได้ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะดิฉันขอขอยืนยันนะคะเพราะดิฉันได้
เหรอคะ
อ่ะฮะ
ทำการทดลองแล้วค่ะ
หมายถึงคุณคุณหมอเองก็เห
เหรอ
ดิฉันได้ทำการทดลองกับคนไข้ของดิฉัน
รอคะ
อ๋
ประมาณสอง
อ๋อนึกว่าคุณหมอลอง
อ
ร้อยคน
เอง
ตกใจ
แล้วค่ะ
ตกใจ
ดิฉันได้ทำการทดลองแล้วนะคะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะขอบอกนะคะ
อ่ะ โอ้เปลี่ยนไม่ได้อ่ะโอเคมีการ
ค่ะ
เปลี่ยน
อืม
ยืนยัน
ไม่ได้นะคะวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ตัวตนของคุณมันก็จะต้องบ่งชัดออกมาค่ะ
โอ้โห อ่ะกลับไปฝากฟังเอส
เดี๋ยวยังมีคำถามอีกหลายข้อแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทักทาย
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส
ครับครับดูซะหน่อยนะครับข้อความของเราครับ
ค่ะ
โอ้ยก็ความเยอะนะคะ
มากเลยทีเดียวคุณหมอ
ค่ะ
อ่าพี่เล็กครับจัดเลยฮะ
ฝากถามคุณหมอหน่อยว่าเจ็บคอไหมคะจากคุณอัญญนีค่ะ
โอ้หมอไม่เจ็บเสียงของคุณหมอเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะจากดรสุชาติบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอสุดยอดเลยครับนะคะ
อ่ะ ครับ เออ
ผมก็เคยมีอะไรกับกระเทยสองครั้งนะตอนนั้นขับรถแท็กซี่รู้สึกดีฮิฮิฮ่าฮ่าอืม
อ๋อ เออ
การที่มีความสัมพันธ์กับกระเทย
เออ
กับความที่ชายรักชายนี่มันยังไงคะมัน
เฮ้ยพี่แต่ผมเคยรู้มาอย่างนี้คือเขาไม่จัดอยู่ในประเภทของเกย์นะ
ต่างแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
อืม
เอ้คุณหมอยืนยันเลยนะคะเพราะคุณหมอได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ในเหตุการณ์ที่
ทำไมครับ
แท็กซี่เนี่ยเหรอคะ
ค่ะอยู่อยู่
นะฮะ เอ๊ะในเหตุการณ์เลยเหรอ
อยู่ อยู่อยู่ล้อหลังเลยค่ะ คุณ
คุณหมอไปทำอะไรที่นั่นนะ
คุณหมอ
คุณหมอทำอะไร
คุณหมอเกาะคุณหมอเกาะล้อหลังเลยเหรอคะ
โอ้โห
สังเกตค่ะ
ยิ่งกว่าชัตเตอร์เลยนะเกาะล้อหลังนี่ทำไมอะครับทำไมคือทำไมเราถึงไม่เรียก
อืม
ผู้ชายคนนี้เป็นเกย์ครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนกับว่าอ่าทำนองว่าอาจจะแบบว่าจับพลัดจับผลูค่ะ
เหรอ
อืม
จับพลัดจับผลูไป
เออ แต่พระจมูกไปแบบบังเอิญบังเอิญมันพาไปอ่ะบรรยากาศ
อืม คือจริงๆแล้วเขาบอกว่ากระเทยเนี่ยก็คือผู้หญิง
เออแต่เราจะบอกเหมือนกันใช่ใช่
เป็นเป็นคนที่เกิดมาด้วยสภาวะร่างกายเป็นผู้ชายแต่ว่าจิตใจเขาก็คือผู้หญิง
คือคือค่อนไปไปทางผู้หญิงมากแล้วเหลือเกินอย่างนี้ป่ะฮะเราเลยไม่ได้จัดให้แบบเป็น
เพราะฉะนั้นกระเทยหลายคนเนี่ยอยากที่จะทำหน้าอกแล้วก็แปลงเพศเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีหัวใจที่เป็นผู้หญิงนั่นเอง
เออ เออ
การที่พี่โชเฟอร์แท็กซี่ไปมีอะไรกับกระเทยเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรกับผู้หญิง
เหมือนมีอะไรกับผู้หญิงค่ะ
ค่ะจะไม่เหมือนกับ
เออ
ถูกต้องค่ะ
ชายรักชายไม่ใช่ชายรักชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอ้คุณเล็กขวัญตาเล็กเก่งแล้วนะคะเนี่ย
อืม ได้ เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วครับ
นางเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ
ครับเอ่อวันนี้พี่เล็กต้องอ่านแล้วล่ะครับ
อันไหนคะ
ข้อความที่ต่อจากพี่แท็กซี่
พี่แท็กซี่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะมีอะไรบ้างฮะ
ว้าย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ก่อนนะคะ
อันนี้เซ็นเซอร์ก่อนนะเดี๋ยวให้มาอ่านหลังไมค์แล้วกันอ่า
รู้สึกจะมีคนถามถึงลูกสาวเป็นทอมใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่นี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 ่บอกเลยครับคุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับกระสับกระส่ายอยากจะเล่า
เมื่อ
อดีต
เหมือนเพลงเลยนะคะ
<laughs> บอกว่าอดีตเนี่ยเคยเป็นที่หักอกทอมเวรกรรมติดไฮไฟเหลือเกินไวไฟมากกว่านะ
อืม
ลูกสาวเป็นทอมโดนสาวหักอกซะงั้น
อืม โอ
อื้ ม
สงสารลูกอยากชดใช้กรรมโดยมีแฟนเป็นทอมอีก
อืม
เอ๊ะ
เป็นการชดใช้
แก้ไม่
เหมือน
กรรมเห
ได้
จะทำ
รอ
นะคะ
เหมือนจะ
มันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนกันไปนะคะ
อ
หรอื
ม
เรื่องของชีวิตลูกเราก็ต้องปล่อยให้เป็นชีวิตของลูกนะคะ
ค่ะ
นี่จะดูเออ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรใหญ่ๆเพราะว่าชีวิตเรากับชีวิตลูกคนละชีวิตกันนะคะ
อื
หรอเอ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 ออันนี้ก็ก็น่าคิดนะ
ม เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปสร้างกรรมอื่นเพิ่ม
ถูก
เออ
ใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
ต้องต้องหยุดตรงนั้นก่อน
ก็คือ หยุดแค่ตรงนั้นนะคะ
อ่านะครับเอ่อบอกว่าอะไรฮะเนี่ย